หมกที่สองก็เรียบร้อย นี่ก็หมกที่สามค่ะเพื่อนๆ หมกที่สามนะคะ จะหมกไข่หมกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป จะหมกปลาสวายนะคะทุกคน ในส่วนผสมก็ ได้อยู่ประมาณสี่หมกนะคะ ห้าหมกเนาะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะเลือกเนาะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาเขาออก พิมพ์ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน มีตะไคร้ พริก แล้วก็ขมิ้นใต้เนาะค่ะเนาะจะหมกกินหมกยังไงก็ได้เนาะ ยังไงก็ได้ เพราะว่าเรากินเองเนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆได้หนึ่งหมกแล้วจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหมกจ้าปลาร้าชูรส แล้วก็หอมนะคะ ต้นหอมค่ะเพื่อน ก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อน แล้วเราก็จะหมกเนาะค่ะเนาะ หมกเราก็จะหมกไข่ก่อน เราจะใช้น้ำที่อยู่กับปลาเนาะ เนี่ยค่ะ หมกสวยพิมพ์ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน มีตะไคร้ พริก แล้วก็ขมิ้นใต้เนาะค่ะเนาะ ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาเขาออก หมกที่สองก็เรียบร้อย นี่ก็หมกที่สามค่ะเพื่อนๆ หมกที่สามนะคะ หมกกินเองสวยไม่สวยก็เอาเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะไม่ได้หมกขายเนาะ ไม่ได้หมกขายเด้อจ้ะ หมกกินหมกยังไงก็ได้เนาะ ยังไงก็ได้ เพราะว่าเรากินเองเนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะหมกกินหมกยังไงก็ได้เนาะ ยังไงก็ได้ เพราะว่าเรากินเองเนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หมกที่สองก็เรียบร้อย นี่ก็หมกที่สามค่ะเพื่อนๆ หมกที่สามนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆ ได้หนึ่งหมกแล้วจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหมกจ้าเลย ลืม <laughs> นี่ค่ะหมกหมกหมกที่สามนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆหมกสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆหมกสุดท้ายแล้วนะคะ ขูดใส่ให้หมดออกนะคะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก นะคะน้องเพื่อน จะหมกไข่หมกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป จะหมกปลาสวายนะคะทุกคน ในส่วนผสมก็สวยนะคะเพื่อนๆ ได้หนึ่งหมกแล้วจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหมกจ้า คือน้ำเราไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำจากปลาก็ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก เราจะใช้น้ำที่อยู่กับปลาเนาะ เนี่ยค่ะหมกสวย จะหมกไข่หมกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป จะหมกปลาสวายนะคะทุกคน ในส่วนผสมก็ พี่น้องมาหมกปลาสวายด้วยค่ะมัน หมกปลาสวายนะคะเพื่อนๆนี่คือไข่ของเขาค่ะเพื่อนๆไข่เยอะแยะเลยเต็มท้องเลย ปลาร้าชูรส แล้วก็หอมนะคะต้นหอมค่ะเพื่อน ก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะหมกเนาะค่ะเนาะ หมกเราก็จะหมกไข่ก่อน เราจะใช้น้ำที่อยู่กับปลาเนาะ เนี่ยค่ะหมกสวยๆ <laughs> นี่ค่ะหมกหมกหมกที่สามนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อน หมกสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆหมกสุดท้ายแล้วนะคะ ขูดใส่ให้หมดจะหมกไข่หมกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่ชมคลิป จะหมกปลาสวายนะคะทุกคนในส่วนผสมก็ หมกกินเองสวยไม่สวยก็เอาเลยค่ะเพื่อนๆเพราะไม่ได้หมกขายเนาะ ไม่ได้หมกขายเด้อ คือน้ำเราไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำจากปลาก็ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก ปลาร้าชูรส แล้วก็หอมนะคะต้นหอมค่ะเพื่อนก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะหมกเนาะค่ะเนาะ หมกเราก็จะหมกไข่ก่อน ได้อยู่ประมาณสี่หมกนะคะห้าหมกเนาะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พิมพ์ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน มีตะไคร้ พริก แล้วก็ขมิ้นใต้นะคะเนาะลืม <laughs> นี่ค่ะหมกหมกหมกที่สามนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อน หมกสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนหมกสุดท้ายแล้วนะคะ ขูดใส่ให้หมด ได้อยู่ประมาณสี่หมกนะคะห้าหมกเนาะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เราจะใช้น้ำที่อยู่กับปลาเนาะ เนี่ยค่ะหมกหมกที่สองก็เรียบร้อย นี่ก็หมกที่สามค่ะเพื่อนๆหมกที่สามนะคะ ได้อยู่ประมาณสี่หมกนะคะห้าหมกเนาะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ คือน้ำเราไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำจากปลาก็ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก เราจะใช้น้ำที่อยู่กับปลาเนาะ เนี่ยค่ะหมกสวย คือน้ำเราไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำจากปลาก็ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก เนาะค่ะเพื่อน หมกกินเองสวยไม่สวยก็เอาเลยค่ะเพื่อนๆเพราะไม่ได้หมกขายเนาะ ไม่ได้หมกขายเด้อจอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก คือน้ำเราไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำจากปลาก็ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก หมกที่สองก็เรียบร้อย นี่ก็หมกที่สามค่ะเพื่อนๆ หมกที่สามนะคะ อ่า หมกที่สองนะคะเพื่อนๆ คือเราไม่เน้นน้ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก คือน้ำเราไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำจากปลาก็ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาก็ออก พี่น้องมาหมกปลาสวายด้วยค่ะมัน หมกปลาสวายนะคะเพื่อนๆ นี่คือไข่ของเขาค่ะเพื่อนๆ ไข่เยอะแยะเลย เต็มท้องเลย ได้อยู่ประมาณสี่หมกนะคะห้าหมกเนาะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะสวยนะคะเพื่อนๆ ได้หนึ่งหมกแล้วจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหมกจ้า